สวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับพี่น้องครับกับบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับ บ่ายนี้บ่าวตึงมีงัวทองหนึ่งโตกับงัวแม่สาวงามๆหนึ่งโตครับ มาเบิ่งงัวทองตัวแรกกันเลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้ครับสูงร้อยยี่สิบห้าครับทองหกเดือนกว่าครับ ลำยาวๆโพนนี่ดีครับ ลูกสองค่าทองครับพี่น้องครับ เปิดไว้หนึ่งหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับ หมื่นแปดพันครับส่งฟรีร้อยโลครับตัวนี้ครับเป็นงัว ลูกสองค่าทองครับ อู้ทองอ่างใหญ่ๆครับพี่น้องครับหมื่นแปดพันครับทองหกเดือนกว่าครับ สูงร้อยยี่สิบห้าครับ กินยาดีเล่มยาดีครับแข้งขาประกันให้ครับทกถอนสิบห้ามือครับ นมซีเต้าครับตัวท้องเรียบร้อยครับพี่น้องครับ รับประกันทองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแม่นี่ครับ ของดีราคาถูกครับพี่น้องครับ สีแดงๆสดๆครับ จมูกกับสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับพี่น้องครับ ทองอ่างใหญ่ๆครับ ไปหางัวทองราคาเบาๆครับพี่น้องครับสนใจโทรเลยครับแม่นี่ครับ โทรหาบ่าวตึ๋งเด็ดเลยครับ อุ้ยทองใหญ่แห้งครับ อ่างใหญ่ๆครับโพนๆลำโตยาวๆอย่างสี่ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันครับส่งฟรีได้ร้อยโลครับแม่นี่ครับ อาสนใจโทรมาครับพี่น้องครับเล็บงามครับหยิบเล็บขอเท่างามครับ ของดีราคาถูกครับราคาเบาๆครับสบายกระเป๋าเลยครับราคานี้ครับ งัวทองหมื่นแปดครับส่งฟรีร้อยโลครับพี่น้องครับ ประกันทองครับ แข้งขากับประกันให้ครับ เชื่องดีครับ สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ครับอยากได้ครับ งัวทองครับ เล็บหยาดีดีครับพี่น้องครับแม่นี่ครับ เล็บหยาดีครับ เป็นงัวไทยกลางครับ นะครับ ท้องใหญ่ๆครับหกเดือนกว่าแล้วครับจะเข้าเจ็ดเดือนแล้วครับ นี่ครับหน้าตาครับ ของดีราคาถูกครับงัวทองตัวแรกครับทองหกเดือนกว่าครับจะเข้าเจ็ดเดือนครับหนึ่งหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับส่งฟรีได้ร้อยโลครับ สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับโทรหาบ่าวตึ๋งปทุมราชได้ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ได้ครับเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งงัวแม่สาวบัดนี้ครับงัวทองผ่านไปแล้วครับ แม่สาวครับ สูงร้อยสามสิบห้าเกือบแต่ร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับ งัวไว้ปีเก้าเดือนครับ ปีเก้าเดือนสิบเดือนครับจะเข้าสองปีแล้วครับงัวตัวนี้ครับ เพิ่นว่ามีอาการขึ้นแล้วครับรอบหนึ่งครับ เป็นลูก เค เอ หกแปด ครับตัวนี้ครับ แม่เป็นสายหูครับพี่น้องครับก็เลยได้พาเรามาแนวนี้ครับ ทำเขาเรียบร้อยครับ นมสีเต่าแข้งขาดีลำโตยาวสวยครับงวดตัวนี้ครับ แม่บอกแม่พันธุ์ครับหูเพียงปากครับหน้าตาสวยครับ หน้าทางดังคมครับตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ ส่งฟรีได้ร้อยโลคือกันครับ งัวสาวสดๆครับ ขึ้นแล้วรอบหนึ่งครับเขียวได้คู่หนึ่งครับคู่หนึ่งบ่ทันสุดครับ ฟันน้ำนมคู่แรกครับ ขึ้นแล้วรอบหนึ่งนะครับแม่นี่ครับหมื่นเก่าครับ อู้นาเลี้ยงครับงามครับตัวนี้ครับลำโตยาวดีความสูงเกือบแต่ร้อยสี่สิบครับ นมซีเต้าครับข้อไล่ตามภาพครับพี่น้องครับ พันธุกรรมดีครับลูก เค เอฟ หกแปด ครับเอกสารบ่มีให้ครับแม่เป็นบราซิลครับพี่น้องครับ สมกันเข้าไปครับก็เลยได้ลูกออกมาเป็นแนวนี้ครับลักษณะนี้ครับ เพศบวมนะครับบ่แม่นรอบที่สองจะขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ เอาเป็นรุ่นเอาเด้อครับเด้อมักพอใดก็จัดใส่เลยครับว่าได้แขวคู่ครับ แขวคู่บ่แม่นที่สองปีครับแขวคู่ครับแขวคู่บ่ทันสุดครับพี่น้องครับ แขวคู่แรกขึ้นบ่ทันสุดครับ เขาแต่งมาเรียบร้อยครับหัวแหลมว่าเป็นนกแก้วหน้าทางดังคมครับ สวยดีครับงวดตัวนี้ครับ อู้ลำตัวว่าเป็นรถทั่วครับ บ่เป็นรถไฟแล้วครับรอบนี้ครับรถทั่วครับพี่น้องครับยาวดีครับ อู้นาโดกนาว่ามันนกแก้วครับ นานกแก้วคักๆตัวนี้ครับ หมื่นเก้าครับพี่น้องครับสวยดี นี่ครับสวยดีครับ นี่ครับ นาเลี้ยงนะครับงัวแม่นี่ครับน้ำรางสวยครับ กีบเล็บคอเท้าปกติครับ ถือว่าใส่ได้ครับสุดยอดครับแม่นี่ครับหมื่นเก้าครับเอาไปพร้อมผสมเลยครับ เพราะว่าขึ้นแล้วหนึ่งรอบครับพี่น้องครับ งัวแม่สาวบ่ทันเคยผ่านการผสมมาครับขึ้นแล้วรอบหนึ่งครับ รอบสองจักมือใดครับพี่น้องไปรุ่นเอาครับคาดว่าอีกบ่โดนครับเพศเริ่มบวมแล้วครับนี่ครับ หมื่นเก้าส่งฟรีได้ร้อยโลครับ ลูก เค เอ หกแปดสมกับสายหูครับ พันธุกรรมดีเลิศครับตัวนี้ครับ สนใจโทรหาบ่าวตึ๋งปทุมราชได้ครับบ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชนี่นะครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ งัวแม่สาวสดๆครับพร้อมผสมนะครับหมื่นเก้าครับตัวนี้ครับ เอาแดดเริ่มยุบแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับมีมาฝากพี่ฝากน้องครับเป็นงัวทองหนึ่งตัวแล้วก็แม่สาวงามๆอีกหนึ่งตัวครับ สนใจตัวใดครับโทรสอบถาม เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับส่องบ่าวตึ๋งปทุมราชเฟซเฟซบุ๊กกับตึงบาเบอร์ครับตึงบาเบอร์รับผสมงัวงามครับ ทางเพจกะ ทางเพจกะอิหยังเนาะ <laughs> ตึงบาเบอร์ เลี้ยงงัวแฟนเพจครับ เข้าไปติดตามเบิ่งกันแล้วกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม